ทุกคนคะจำได้ไหมคะวันก่อนที่มีเอารถไปเช็คอะค่ะ เอารถไปเช็คนะคะโอ้โหเป็นวันที่มีความสุขมากๆเลยที่แบบว่า หลังจากที่ไม่ได้ไปเช็ครถเกือบปีเลยนะ <laughs> เกือบปีเลยนะด้วยที่แบบว่ารถได้รับรถมาจากที่แบบรถเข้าอู่ซ่อมใช่ไหมคะเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุ ก็ไม่ได้ไปเช็คเลยไม่มีเวลาเข้าจนกระทั่งโอ้โหมันมีเหตุเนาะก็เลยแบบเฮ้ยมันมีแบบ ไฟเบรกไฟอะไรมันติดค้าง มันค้างอยู่มันไม่ดับแล้วก็มีไฟเบรกด้านหลังมันขาดมีไฟอะไรหลายอย่างขาดนะคะด้านหน้าด้วยอย่างเงี้ยก็เลยแบบเข้าศูนย์ไปก็ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็โหวันนั้นรู้สึกแบบถึงความปลอดภัยมากๆเลยนะว่าดีใจว่าเอ้ยได้ทำให้รถเกิดความปลอดภัยแล้วเนาะเราจะขับได้สบายใจยิ่งขึ้น เป็นความสุขมากเลยนะคะวันนั้นแต่ <laughs> ในความสุขนะมันก็มีเพราะว่าเนาะด้วยความที่รถมันใช้มา12ปีแล้วใช่ไหมคะมันก็จะมีอะไรที่มันจะเสื่อมไปตามอายุการใช้งานของมันเนาะมันหมดสภาพเนี้ยเขาก็เจอว่า <laughs> หม้อน้ำรั่วนะคะมันจะต้องเปลี่ยนลูกใหม่นะคะแล้วก็ navigator ของเมย์มันจะเป็นพ่วงกับอยู่กับเครื่องเสียงใช่ไหมที่มันใช้เป็นหน้าจอสำหรับเวลานำทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาเป็นจอสำหรับที่เราดูกล้องหลังด้วยอย่างเงี้ยค่ะ มันใช้ไม่ได้ <laughs> มันก็เสื่อมเหมือนกันนะมันก็เสื่อมมันก็หมดอายุ แล้วยังมี <laughs> จะต้องไปต่อทะเบียน <laughs> ต้องไปต่อทะเบียนนะเสียภาษีนะเสียภาษีก็แบบโห ทำไมมันมีแบบเข้ามาแบบโอ้เนาะไหนจะทั้ง เนาะตัว navigator เครื่องเสียงนั่นแหละมันพ่วงกันนะมันเป็นอันเดียวกันเป็นชุดเดียวกันเพิ่งรู้วันนั้นแหละค่ะเพิ่งรู้วันนั้นแหละถามเจ้าหน้าที่นะแล้วเสร็จแล้วก็มีที่จะต้องเปลี่ยนหม้อน้ำเนาะแล้วก็ต้องไปเสียภาษีรถยนต์นะอันนี้ต้องเป็นตามกฎหมายแล้วต้องไปต่อที่ด้วยนะใบขับขี่โอ้ยคือ มันเป็นรายจ่ายที่เพิ่มมาไงทุกคน หนักเลยนะคะมีก็เลยแบบหมูอยากขอให้เพื่อนๆอยากขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆนะคะให้ไม่ได้ขออะไรนะคืออุดหนุนกันนะคะนี่อุดหนุนสินค้ากันนะมีจะได้มีค่าใช้จ่ายนะจะรวบรวมโอ้มันน่าจะแบบ ไปรวม 20,000 เลยนะไม่ไหว <laughs> นะมาอุดหนุนสินค้ากันนะอุดหนุน คนละกี่กล่องก็ได้หรือจะเอาแบบอยากให้เอา 2,500 เลยเนาะเพราะจะทำให้ทุกคนสามารถได้เว็บไซต์ไปศึกษาด้วยเนาะเป็นสามารถที่เราจะทำอาชีพได้นะคะมาอุดหนุนกันนะคะตอนนี้มีใส่ยังใส่ตะกร้าไม่ได้เลยเพราะว่าเขายังไม่ได้แก้ไขให้เลยนะคะแต่ว่าเอาราคาตามที่มีบอกเนาะก็คืออันนี้ก็590นะคะทักมาอุดหนุนกันนะคะขอค่าใช้จ่าย <laughs> เนี่ยเป็นช่องทางดังเดียวเลยนะที่จะแบบเนาะ ขอบคุณมากนะคะทุกคน